เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของเงินค่าตอบแทนนะครับ เกี่ยวกับเงินที่กำนันผู้ใหญ่บ้าน และก็ตำแหน่งแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนัน และก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ที่จะได้รับนะฮะอันนี้ก็มีคนถามมาเยอะเหมือนกันว่าสรุปแล้วเนี่ยเงินเดือนผู้ใหญ่บ้านเนี่ยได้เงินเดือนละกี่บาทอะไรประมาณเนี้ยนะครับเพราะว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับผู้ใหญ่บ้านก็นะเลือกตั้งครั้งเดียวก็อยู่ยาวไปเลยนะครับแต่ว่าเขาก็จะมีการประเมินประเมินผลการปฏิบัติงานตลอดนะของผู้ใหญ่บ้านอันนี้ก็เลยเอา เอ่อ รายละเอียดมาให้ดูนะครับเอาเอาตัวระเบียบมาให้ดูเป็นระเบียบของกระทรวงมหาดไทยนะครับเกี่ยวกับนี่แหละการเบิกจ่ายเงินเงินค่าตอบแทนฉบับที่เจ็ดนะครับปีหกหกนะครับก็มีผลบังคับเป็นปีแล้วแหละ นะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าขออนุญาตสรุปให้ฟังเลยแล้วกัน อืมอันนี้ไม่ต้องดูแล้วนะครับขออนุญาตสรุปให้ฟังเลยแล้วกันว่าเงินค่าตอบแทนเนี่ยนะครับณปัจจุบันนะฮะมันก็จะมีขั้นต่ำขั้นสูงนะผู้ใหญ่บ้านเนี่ยกำนันเอ่ยผู้ใหญ่บ้านเอ่ยเนี่ยก็จะมีขั้นต่ำขั้นสูงนะครับนี่ฮะ ไปดูกำนันก่อนแล้วกันกำนันเนี่ยสตาร์ทนะครับจะได้ หนึ่งหมื่นสองพัน นะ เต็ม max ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับสตาร์ท หนึ่งหมื่น เต็ม max หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับช่วงมันก็จะมีช่วงอยู่ สามพัน ใช่ไหมนะครับระหว่าง หนึ่งหมื่น ไปถึง หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับแล้วก็จะเป็นตำแหน่งอื่นแล้วฮะเช่นแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ใหญ่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับทั้งฝ่ายปกครองแล้วก็ฝ่ายรักษาความสงบเนี่ยนะครับก็จะสตาร์ทที่ หกพัน เต็ม max ที่ หนึ่งหมื่น อ่ะทีนี้คำถามก็คือว่าเอ๊ะแล้วทำไมมันมีขั้นต่ำขั้นสูงขั้นต่ำเนี่ยก็คือว่ารับเมื่อเขาสตาร์ทนะครับสตาร์ทก็คือสมมุติว่าได้รับการเลือกตั้งเสร็จในปีแรกเนี่ยนะครับรับก็คือรับ หนึ่งหมื่น บาทอันนี้ขออนุญาตพูดถึงแค่ผู้ใหญ่บ้านแล้วกันนะครับเพื่อความเข้าใจง่ายเนาะ ทีนี้ เมื่อปฏิบัติงานครบแต่ละปีแต่ละปีนะมันก็จะมีการ ประเมินผลการปฏิบัติงานนะครับให้พวกเราเข้าใจตรงนี้ก่อนว่า ให้พวกเราเข้าใจก่อนนะว่า ในแต่ละรอบของการประเมินนะครับคือหนึ่งปีนะนับตามปีงบประมาณนะครับ หนึ่งขั้นเนี่ยนะครับหนึ่งขั้นเท่ากับสามร้อยบาท ฟังนะหนึ่งขั้นเท่ากับสามร้อยบาท ในหนึ่งปีหนึ่งคนจะมีสิทธิ์ได้ไม่เกินสองขั้น นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเต็มที่เลยได้สองขั้นเนี่ยนะครับจะเท่ากับขึ้นเงินเดือนเท่าไหร่ครับ สองขั้นสองคูณสามร้อยเป็นเท่าไหร่ครับเต็มที่คือหกร้อยบาทต่อปี นะครับอันนี้คือถ้าเกิดว่าประเมินผลการปฏิบัติงานดีนะก็คือจะได้เต็มที่เลยนะครับหนึ่งปีเนี่ยเพิ่มหกร้อยแล้วก็เงื่อนไขข้อต่อมาก็คือว่าจะได้หกร้อยเนี่ยต่อเนื่องกันเต็มที่ไม่เกินสองปีนะปีนี้หกร้อยปีถัดไปได้หกร้อยปีที่สามจะหกร้อยอีกไม่ได้แล้วจะต้องกลับมาได้ที่ สามร้อย บาท นะครับสามร้อย บาทแค่นั้นแต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นที่ว่าทุกคนจะได้ทุกปีปีละหกร้อย หกร้อยเลยเนี่ยอันนี้ก็มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นไปดูหลักเกณฑ์ของการจ่ายค่าตอบแทนก่อนอันนี้เข้าใจแล้วนะเงินเงินเดือนเงินค่าตอบแทนนะครับอ่ะสตาร์ทผู้ใหญ่บ้านสตาร์ท หนึ่งหมื่น นะเต็ม max หนึ่งหมื่นสามพัน กำนันสตาร์ท หนึ่งหมื่นสองพัน เต็ม max หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับตำแหน่งอื่นๆนอกจากนั้นก็คือสตาร์ท หกพัน เต็ม max ได้หนึ่งอ่า หนึ่งหมื่น ประมาณนั้น นะครับทีนี้เรามาดูหลักเกณฑ์การประเมินก่อนเขาก็จะมีวิธีการประเมินนะประเมินผลการปฏิบัติงานนะครับผู้มีอำนาจในการประเมินก็คือนายอำเภอนะครับในการคิดคำนวณเปอร์เซ็นต์ต่างๆเนี่ยนะครับเขาจะเอาเกณฑ์ของหนึ่งอำเภอเนี่ย มามาเป็นฐานในการคำนวณ ทีนี้จำได้ไหมที่ผมบอกว่า หนึ่งปีเนี่ยคุณจะได้เต็มที่เลยคือถ้าเกิดว่าปฏิบัติงานดีจริงๆแล้วได้ผลการประเมินที่ดีเนี่ยนะครับเลื่อนนะครับได้เลื่อนสองขั้นเนี่ยก็คือจะได้หกร้อยต่อหนึ่งปี มีสิทธิ์ได้หกร้อยเนี่ยสองปีซ้อน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็จะมีอีกหลักเกณฑ์ตัวหนึ่งที่ ที่มันเป็นโควต้านะครับต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนโควต้า นะครับมาดูวรรคนี้ชัดๆเลยผู้ที่จะได้รับ พิจารณาเลื่อนค่าตอบแทนเพิ่มสองขั้นนะครับ จะต้องมีจำนวนไม่เกินร้อยละสิบห้านี่ฮะ เห็นไหม จำนวนร้อยละสิบห้าของจำนวนของอะไรครับกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับที่มีอยู่รวมกันในแต่ละพื้นที่ นะครับและก็จะได้สองขั้นเนี่ยนะครับห้ามเกินสองครั้งติดต่อกัน อ่ะเห็นไหมก็คือสมมุติว่าในอำเภอนั้นเนี่ยนะครับมีผู้ดำรงตำแหน่งนะครับเหล่านี้เนี่ย หนึ่งร้อยคนแสดงว่าในปีนั้นคุณก็จะได้สองขั้นนะครับแค่สิบห้าคนถ้าคิดตามนี้ โอเคใช่ไหมประมาณนี้นะครับก็เผื่อว่าเราจะได้มีความรู้ไปเล่าให้เพื่อนพี่น้องพ้องพี่นะครับเวลาเรากลับบ้านนั่นนี่แล้วเผื่อมีคนมาถามว่าเออ ผู้ใหญ่บ้านคิดว่าได้เงินเดือนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยน้อยเราก็จะได้มีมีความรู้ตรงนี้นะครับไปเล่าให้คนอื่นเขาฟัง โอเคนะส่วนสรุปนะครับอ่ะผู้ใหญ่บ้านเงินเดือนสตาร์ทหนึ่งหมื่น นะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นเรื่อยๆนะครับปีละหกร้อยบ้างปีละสามร้อยบ้างส่วนมากก็จะได้ปีละสามร้อยนั่นแหละนะครับขึ้นขึ้นไปเรื่อยจนเต็ม max เนี่ยผู้ใหญ่บ้านก็จะได้อยู่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ประมาณนั้นนะครับก็ต้องมีการประเมินผลการปฏิบัติงานทุกปีนับตามปีงบประมาณนะ นะครับก็คือเอ่อสามสิบกันยานะครับก็คือสิ้นปีงบแล้วก็เริ่มหนึ่งตุลาก็คือหนึ่งตุลาไปจนถึงสามสิบกันยาของปีถัดไปอันนี้คือปีงบประมาณ นะครับเลื่อนได้โควต้านะครับหนึ่งปี อาจจะเต็มที่คืออาจจะได้สองขั้น นะครับก็คือหกร้อยบาทหกร้อยบาทได้ต่อเนื่องนะสองปีนะครับแล้วแต่ผลการประเมินปีที่สามก็ต้องมามาได้สามร้อยอีกทีนึงนะครับถ้าอ่านประมาณนี้นะก็ประมาณนี้แหละนะครับที่จะเอามาให้ดูเป็นความรู้นะครับรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะครับผมสวัสดีครับ